หล่นอันเนี้ย
ล้วนบ่ค่ะล้วนบ่ค่ะ
โอ้ ยังไงบ้างดู โอ้ เทซ้ำเลยครับ เงี้ยว่าหัน
บ่ทัน
บ่ทันครับ ไล่บ่ทันแล้ว
โอ้โอ้โอ้ ทั้งขี้เหี้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อือ อือ
โอ้ สวัสดีครับมื้อนี้มาพอกันอีกครั้งครับ กับฤดูกาลแหย่ไข่มดแดงนะครับ สาวแม่บ้าน
สวัสดีค่ะ พาแปลกๆค่ะ
สาวแม่บ้านนักสู้ครับ ยกไว้ยกไว้ถอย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 
เป็นเป้งบ่ นี่ดู
เฮ้ยรวมรวมรวม
เป้งเหรอ
อืมพอได้อยู่
เบิ่งตอนเท
เอา
ที่เฮียกับพ้องกัน เปี้ยงค่ะเปี้ยง
เอา
นี่เป็นไงเลย
ไป เทเท เนี่ยมาหันครับ
กระดงกับ
ต้น ต้นเดียวครับถ้าได้เบิดเลยครับ
ยังมีอีกสองสามรอบค่ะ
อืม อืม สันลงสันลง เอาสาวสาวดู เอา
โอ้ยความ เริ่มที่เป้งแล้วค่ะ ตอนโทรมาตอนแรกเนาะดิมบ่ไข่เนาะ ตอนนี้ยังงามเลยค่ะไข่
เอาเราชมมันต่อครับ
นี่ค่ะ ฮะ หนุ่มโรงงานนะคะ ชึบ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  ตามานปะค่ะ
เทก่อนเหรอ
มันบ่ออกเบิด
นั่นติดอยู่นั่นน่ะ เอ้า เฮ็ดจังไดวะ
โอ้ย
อืมครับนุ่งโรงงานแง่หันครับ
ไข่งามๆค่ะ
งามครับ รอชมกันต่อครับ ไปไปไปที
สัน
อืม อืมอืมอืม อืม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 
แง่กับพ้องกัน
ถ้าได้เบิด
มันค้าล็อกตัวนี้มันต้องปีนอีกครั้งหนึ่งบอก
ปิ่นบ่ถือทาง
เออ
นะ
ไม่ไม่หักครับ
สาวเบิ่ง
อันเฮียกับพ้องกันค่ะ
เอาสาว ไข่ตรงครับงวดนี้ครับ
อันนี้รอบสามแล้วนะคะ
เอารอชมกันต่อครับ
ค่ะคุณหนุ่มหนุ่มโรงงาน
นี่แล้วครับ
กำลังสิจับ
ที่ใดบ่เนาะที่ใดบ่ดิ
เอา เอา
เอาที่ไหนดิ เนี่ย
โอ้ยแต่ไข่ใหญ่ๆงามๆค่ะ
โอ้
เทยากปะคะ
นี่นี่ เต็มห้องแล้ว โอ้ โอ้ตายแล้ว นี่นี่
นี่นี่ค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ
โอ้โห โอ้ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ นี่ไง โอ้
เป็นคนสีแง่ไข่มดแดงค่ะเทียเทียเดียวค่ะจมค่ะ
อยู่เบื้องซ้ายไปบ้างกันครับ ขึ้นไปแง่ฟังถนนฟังนู้นนะครับมาครับ
ไม่กัน
เสียงใด อือโถ
นี่ไปทำพุ่นได้บ่
ยกขึ้นสูงดู ตรงเป็นสีแล้ว ยกขึ้นนี้
มันสิเหียถาดน้อยๆนึง
อืออืออือปึ้ง
ล้นถาดบ่ค่ะ
ล่นอันเนี้ย
ล้นบ่ค่ะล้นบ่ค่ะ
โอ้ เป็นไงบ้างดู
ยิ้มได้ค่ะ
ลืมสุยางหมดเลยก็ได้กลับมาลุงลอกสองลอกครับมึง
ลืมพอด่างแล้วค่ะแม่แง่ไข่มดแดง ได้กลับไปไหม
อืม อืม จะครั้งนี่
สวงหังบ่ก็
สองครั้งเหรอ สองสามครั้งครับปื๊ดเถอะ
ว่าบ่ว่าว่าบ่มี เดี๋ยวเห็นอีกอยู่ค่ะ เดี๋ยวแย่สู้เบิ้งค่ะเดี๋ยวไปแย่น้ำกัน เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่ะ โอ้แต่เห็นยากเลย
โอ้ได้หลายเลยอืม เต็มถาดเลย
เตรียมถาดเลยค่ะเอาแม่เปลี่ยนก่อนเลยค่ะ
นี่ครับ
ง่ายบองบ่ค่ะ
รถคันใหม่ครับรถคันใหม่
ง่าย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 
โอ้
โอ้ โอ้สร้างมาดู
โอ้ยว่ะ นะครับพี่น้องครับ รอชมกันต่อนะครับ
ม้วนๆค่ะมือนี้ม้วนๆ เอาใส่ดีได้ปะ
อายุ นี่ครับ นี่ครับนู่นโรงงานเงี้ยแล้วมั้งหันครับ บัง อู้ เที่ยงเลยเนาะบัดนี้ เออนี่ละ ยกขึ้นยกสูง
บังบ่โอ้ยเฮียเสือเนาะ
เฮียแล้ว
โอ้ โอ้ย
เฮียแล้ว
จับให้เนี่ย
โอ้ยเนาะ
หน่อยเดียวเอง แต่ดี
ครับเทครับเทบ่เบิ่งครับ ตักสิว่าจังไดบัดนี้
เตียงสิ
เฮ้ย เขาจะเหลือกับเฮีย
ผู้ใดเฮ็ดเฮีย นี่เอา
เฮียแล้วครับพี่น้องนะครับ โอ้ยเนาะ รอชมกันต่อครับ เออลองเทแบบนี้ไหม โอเค
กับแม่ดำมา เป็นเล็บ เป็นเป้งแล้วเนาะ
ฮะ
เป็นเป้งหลายแล้ว
สู้ๆ ว่าเห็น
หมด
สู้ๆ
สู้ค่ะ ข้าวกันค่ะเป้งเป้งสีเหี้ยเบิดค่ะ
เราชมกันต่อครับ ทุกผู้ทุกคนขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะครับ นี่ครับ
เป้งเขาก็ได้หลายด้วยค่ะเพื่อนนะ ปุด เป็นเป้งสิเบิดแล้วค่ะ ใครหายหายหน่อยหายยาก
แล้วครับสามแม่บ้านครับ พรุ่งนี้ นี่ ยินได้เสียงครับ มีมีอยู่มี มันสูงครับ สูงครับสูง เพียงไหน โอ้
สิลุงตาได้เด้อบัดนั้น
โอ้ขวดน้ำ
กัดคอกัดคอ
ใกล้ของมือแล้ว โอ้ โอ้ เอาโยน
เอาลืมบอกให้เอาถุงเป้งมาเนาะ
จะไปเอามาให้ โอ้
นี่ค่ะ
อืมจะใครยังไงครับ ตรงๆกันนั้นเลย เดี๋ยวไปเอาถุงเป้งให้สามบ้านกันเลยครับ สามบ้านพักครับ โอ้ ยังปถือครับ ยังไม่รู้ลงเลยนี่
เป็นแป้งเหรอ
ไม่รู้วะ ครับครับครับรู้ เฮ้ย เบิ่งกันครับ วางลง ผสมหนิง ผสม
เป้งหลายเราอยู่มืออยู่มือ
ไปไปไปเอ๊ะเอ๊ะเขาดังปุ๊บที่หนัง ไปไปยัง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 
ลูกเสียงเสียง
เทกันครับ เออโอ้ เฮ้ย เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นบ่ ฝีมือหนุ่มโรงงาน ใครหน่อยก็มีบ่นั่นน่ะ เด้อ
ใช่
ใครหน่อย
เป็นไข่ผสม ไข่
เด็กก็แห้งๆครับพี่น้องครับ
เออแดดบ่ปานนี้ไผ อืม คุ้มเด้
ดูผลงานครับมื้อนี้ครับจะเปิดได้เบิ่งคอยแล้วครับ
เยี่ยมเยี่ยมพอกันพอกันพอกัน
อืม อุ้ย
<laughs>
แม่ปิ้งครับสามแม่ปิ้งเอา
กวบไข่มาไว้ตรงกลางค่ะ
หาอยู่หากินครับ
ข้างข้างข้างหนึ่งสิมิแต่แม่
วิถีชีวิตอีสาน
ใส่เลยค่ะ
คนไก่บ้านครับ
จะไปฝากคนอยู่บ้านค่ะ บ้านทำบ่มี
ไปฝากปูกับยานะครับ พ่อแม่หนุ่มโรงงาน บ่หาก็บ่ได้กินครับ ช่วงนี้โควิดมาแหง โอเออก็บ่มี โอ้ยเนาะชีวิต ต้องหากินทั้งทีเลยครับ เงาอีหยังเนี่ยเงาแดดเขาเหรอ
อืม
เอารอชมกันต่อครับ เอา เอาเอาเอา คือหมัว เอา เอา เอาเอา เห็นไหมครับ เอา เอา
โอ้ยมันแตกมากเลย
ถืออยู่นี่ถืออยู่ เอา เอา เขาได้แตกเขาได้แตก เออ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 น้ำของครับ เดี๋ยวสิแง่ให้เดี๋ยว เอา เอา เออโอ้ เออ โอ้น้ำ ฮ่า ฮ่า
ห้างเมื่อกี้ห้างเดียว เอา โอ้
ครั้งเมื่อกี้นี่ครับ ครั้งเดียวเลยครับ ประมาณจักบาทหนึ่ง
ห้าสิบ
ห้าสิบ ห้าสิบบาทครับเท่าไหร่ครับ หลังจากเขาเก็บหางต่ำแล้วนะครับมันนี่สิเอาหางสูงนะครับมันเนี่ย
ตัวใหม่ย่างเดี๋ยวค่ะวันนี้
สิต่อใหม่ครับมันเนี่ย
นี่สิเอาไปเอาทางนั้นก่อน
เอาทั้งนั้นก่อนก็ได้
เออไปทางนั้นก่อน
เดี๋ยวไปเอาทั้งพุ่นท้ายไม่เยอะน้อยครับทั้งต่ำๆครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นสิต่อใหม่ได้ครับบัดนี้ ครับมุกกองก่อน เฮ้ย หางเดียวเลยครับ ไข่ตรงครับต้นนี่ครับ ตอนนี้ยังอยู่หางต่ำอยู่ครับ เราชมมันต่อครับ พ้นเสียวแล้วครับ
โอ้ยนี่นะ
ยกขึ้นอีก
โอ้ยยานมันเฮีย
จับก้นขึ้นเออ
มันบ่มันบ่ลง
ปลาตัวไข่ครับ ไข่ไงเลยครับ พ้นเสียวพ้นเนี่ย ปื๊ดถั่ว
ไข่ปิ๊กปิ๊ก
นี่ครับทำให้บ้านทั้งสู่ต่อครับ
สู่ตัวค่ะ
พ้นเสียวพ้นเก้าแล้วครับ
มันไข่มันงามค่ะ ฟังเสียงเศร้าสาวเอ๋หนุ่มโรงงานรถ <laughs>
ลงโรงงานเงี้ยครับทางไหนครับ
แต่ไข่งามเนาะ ไข่ใหญ่
หาไปกำลังเห็ดครับมึงเงี้ยลงไปครับ เช้ามือพระเดชเช้าครับ เทไปบ้างครับง่ายมองครับ แต่บ้านกำลังเห็ดอยู่ นี่ครับจอหางนี่ครับ นี่ครับอุ้มลุ่มนี่ครับ นี่ครับ สองหางครับ สองหางสามหางครับ สองหางสามหางครับ งานนี้ครับ พอนี้ ถ้า ในบ้านเห็ดอยู่ครับเห็ดบ่ทันครับ นุ่มโรงงานเมื่อยครับ นี่ครับภูเขาครับ ภูเขาครับ ฝนกำลังมาครับ ครับ เขาครับขี้ฟ้าครับ ฟ้าฝน กำลังสิมาครับ ชาวบ้านเล่งเขาเด้อ
แล้วนะคะ เรื่องปะคะ เฮ็ดบ่ค่อยดีปานใดนะคะฟ้าวค่ะย่านฝนตก
นี่ครับ งานฝนตกครับเดี๋ยวเขาไปเรียกอยู่บ้านนี่ครับรอบนึง สู้สู้ หน้าแดงไปแล้ว มาไปบ้านสายลุยครับ
แต่ทางล้วนเนี่ย
แต่ครั้งมันแย่ยากครับ คือ นี่ครับประมาณร้อยหนึ่งนะครับเนี่ย
หืมได้อยู่บ่ร้อยหนึงอ่ะ
เท่าไร
มันแม่น มันแม่นที่สองร้อยคุณบ่
เออ
อืม
เบื้องถาด
ร้อยหนึ่งได้เองเนี่ยเด้
ตอนท้ายมันหน่อยได้ถาดครับแต่ความจริงมันใหญ่เลยครับถาดเลยครับ เบื้องมือคนครับ เบื้องมือสาวในบ้านครับ โอ้นี่ครับ พี่น้องครับ
อืมงามๆอันนี้บ่ค่อยเป่งนะ
เก็บบังเฮียหรอบ่
บ่แล้ว
บ่เก็บเลยบ่
อืมเดี๋ยวมันก็คนขึ้น
เหรอ
อืม คือนั่งสักวันนี้หนูเมื่อยฮะ เป็นลุมก่อน
เอาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับมีกำลังใจให้หนุ่มโรงงานสาวแม่บ้านนะครับ คนบ้านไก่หากินไก่ทิ้นนะครับ ต้องสู้กันไปครับ เป็นกำลังใจครับทุกอาชีพครับโควิดเข้า รอบสามแล้วหนักกันทุกคนครับ สู้ๆนะครับเด้อพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันทุกอาชีพนะครับ
อยู่อยู่ขึ้นเถื่ออีกแล้ว
นั่นนั่นนั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นั่นเห็นบ่
โอ้ อืม เจ๊ทำเนี่ย
งามครับงาม หางเดียวเลยครับ ตอนนี้ขึ้นระยะสูงครับ ได้ทำการต่อไม้เรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่ครับต่อไม้ครับ เอาเราชมกันต่อครับ โอ้ เทซ้ำเลยครับ เงี้ยว่าหัน
บ่ทัน
บ่ทันครับ ไล่บ่ทันแล้ว
โอ้โอ้โอ้ ทั้งสีเฮีย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อือ อือ
โอ้ พอชมผมต่อครับ กลางแดดเด้อครับเด้อ
เต็ม ค่ะเมื่อนี้ก็เมื่อยแล้วค่ะเมื่อแห้งแล้วนุ่มนุ่มโรงงานเบิดแห้งแล้วค่ะ
มืดแล้วครับ
เอากะแก่ใหม่แล้วค่ะใหม่ต่อ
ไม่ต่อครับ
เป็นรุ่นอยู่บ้านเลยค่ะว่าเขาสิได้หลายซ้ำไหนค่ะ
แค่เชือกไม่แล้วครับ
สิเลือกเบิ้งว่าเขาได้หลายบ่
เดี๋ยวไปเลือกอยู่บ้านครับเดี๋ยวเขาไปเบิ้งครับ รอชมเบิ้งนะครับเด้อ ครับ ขณะนี้หลังจาก ไอ้ มาหอดบ้านแล้วเด้อครับนี่กำลังเลือก
กำลังค่ะกำลังค่ะ
กำลังเลือก
กำลังเลือกค่ะ
เดี๋ยวค่อยรอเบิ้งผลงานครับ พี่ลองสาวเบิ้งดูนี่ โอเค เราชมผลงานครับให้เสร็จสิ้นก่อน
โอเคค่ะ มาเบิ่งเลยค่ะเขาเฮ็ดเสร็จแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะสามคนซอยกันนะคะ
นะครับนี่เดี๋ยวเบิ้งดอกคูณนะครับกำลังเลี้ยงอลามงามอยู่บ้านครับ
คูณอยู่บ้านนะคะ
กำลังสิออกดอกครับ แทงแทงแทง ปึ๊บอันนี้ไข่น้อยครับนี่
อืม เอ
ผลงานวันนี้ครับ ยกโซ่ด้วย นี่นะครับ นี่นะครับ เกือบเต็มกระมังครับ ประมาณหนึ่งวันจังโลนี่
อุ้ยเกือบสองปะเนี่ยนัก
สองกั้วไปเลยเขาว่า
เงินบอก
อันนี้ไม่เป้งครับ
มันหนัก
นี่นะครับ
อันนี้เปรง
เป้งครับ
ไม่เป็นเปรงเนาะถ้าบ่เป็นเปรงเนาะโอ้เต็ม
เออ นี่ครับผลงานมื่อนี้ครับ
ซับกระมังใหญ่ๆ
นี่ครับ โอ้ผลงานครับอ้าวครับมื่อนี้
ค่ะวันนี้สาวแม่บ้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นำด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจสาวแม่บ้านไปแหย่ไข่มดแดงมาสู่เบิ่งใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามคลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะ
แจ๋ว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  อ่ะยกยกยก
ภูมิใจนำเสนอมากค่ะ